สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำเมนูทอดมันไข่เจียวนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่าย ลงทุนน้อย แต่อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาทำน้ำจิ้มอาจาดกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงซอยบางๆค่ะ แตงกวาหั่นเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้ซอยไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น น้ำเปล่า และสุดท้ายคือน้ำส้มสายชูค่ะ เทน้ำส้มสายชูลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำตาลทรายขาว เกลือป่นค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการต้มค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ พอเคี่ยวมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ให้สังเกตนะคะ ถ้าน้ำเชื่อมข้นขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ อย่าให้ข้นหนืดไปมากกว่านี้นะคะ เพราะเวลาน้ำจิ้มเย็นตัวลงเขาจะมีความข้นขึ้นอีกค่ะ เราจะพักให้น้ำเชื่อมเย็นสนิทค่ะ จากนั้นเวลาเสิร์ฟนะคะ ถึงจะค่อยใส่ผักพวกนี้ลงไปค่ะ ถ้าเราใส่ผักไปตอนที่น้ำเชื่อมยังร้อนๆ จะทำให้ผักเหี่ยวและเละไม่น่ารับประทานค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำทอดมันไข่เจียวกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสี่ฟองค่ะ ตามมาด้วยแป้งข้าวโพด พริกแกงเผ็ด ถั่วฝักยาวซอยบางๆนะคะ ใบมะกรูดซอย แล้วก็สุดท้ายคือน้ำปลาค่ะ ตอกไข่ใส่ชามผสมนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วกับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้หวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลลงไปได้นะ แต่แม่ซีว่าทำน้ำจิ้มอาจาดอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ หรือใครจะใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะตักไข่ลงไปเลยนะคะ ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ค่ะ ตักนะคะ ตักลงไปหนึ่งช้อนเต็มๆเลยค่ะ ทอดมันไข่เจียวจะสุกง่ายนะคะ เพื่อนๆต้องคอยกลับด้านด้วยค่ะ ถ้าเหลืองกรอบดีแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ ทอดมันไข่เจียวของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อร่อยทานเพลินมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าต้องทานคู่กับน้ำจิ้มอาจาดนะคะ ถึงจะเข้มข้นหอมมันค่ะ เห็นไหมคะว่าเมนูนี้ทำได้ง่ายๆและอร่อย แถมลงทุนน้อยด้วยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ